นอกจากตั้งใจทำงานค่ะ ตั้งใจหาของกินด้วยดีกว่าค่ะ
ฮะยังไงคะคุณ
บ่ายแบบนี้นะคะแจ๊กกะลีนขอแนะนำค่ะ ร้านปังร้านเด็ดที่ได้รับความนิยม very popular right now นี
ร้าน ร้านอะไรอยาก่ไปแล้วเนี่ย
ร้านปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์ของพี่หนุ่มสันติสุขจ้า
อุ้ยเขาดังในโซเชียลมากเลยนะเนี่ย
เขาดังมากคุณผู้ชมว่าแล้วนะคะ นี่พี่อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวของเราบุกไปหาพี่หนุ่มสันติสุขถึงที่
โอ้ย เสื้อเหลืองไปเลย
โอ้ยสงสัยหิวไม่เปล่าหรอกจะไปทำสกู๊ปค่ะบุกไปหาถึงที่บอกเลยนะคะคนในร้านเนี่ยเขาน่ารักมากนะคะ
อืม เออ
ให้การต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีค่ะ โดยพี่หนุ่มบอกว่าร้านนี้เกิดขึ้นจากความชอบในการทำอาหารของพี่
ค่ะ เออ
I like cooking โอ้
เออ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อยู่บ้านพี่ก็แบบว่าทำนู่นทำนี่นะคะก็ได้ลิ้มลองรสชาติฝีมือของคุณแม่ตั้งแต่แบบเมื่อครั้งยังตอนเด็กค่ะ
อืม ค่ะ
และอีกหนึ่งธุรกิจที่ใฝ่ฝันนะคะ แล้วก็ฝันใฝ่มานาน
ยังไง
นอกจากเป็นดาราแล้วนะคะ ก็คือการเปิดร้านนี่แหละค่ะ ก็เลยจับมือกับเพื่อนๆนะคะ เปิดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนเมนูของร้านที่ร่ำลือกันบอกว่าแสนอร่อยนั้นนะคะ พี่หนุ่มก็บอกว่าพี่เน้นเมนูพื้นบ้าน แต่เป็นเมนูพื้นบ้านที่สุดจะพรีเมียม
ค่ะ
ใช้วัตถุดิบที่บอกเลยว่าคัดสรรมาเป็นอย่างดี
โอ้โฮ
แต่ถ้าคุณไปทานเกิน2ครั้ง ครั้งที่2อาจจะตกใจ
ทำไม
เอ้าเมนูเคยกินวันก่อนทำไมมันหายไป
เออทำไมอะ
no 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 ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าพี่หนุ่มสันติสุขนะแกชอบคิดแกชอบ
เออ
create นะคะ แกก็จะคิดเมนูใหม่ๆมาตลอด
อืม
และ
เมนูไม่ซ้ำจำไม่ได้
ถูกต้อง จริง feel นั้น แต่อร่อยนะคุณผู้ชม
เออ
แล้ววันที่บันเทิงไทยรัฐไปเนี่ยพี่หนุ่มแกก็เพิ่งปิ๊งใหม่ นี่เมนูนี้คุณผู้ชมเห็นหน้าจอค่ะ
อะไร
นั่นก็คือ แกงขี้เหล็กสเต็กวากิว
ๆฮะแกงขี้เหล็กธรรมดาก็เคยกินแต่เอาสเต็กวากิวใส่เข้าไปอีกเหรอ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมเนื้อวากิวโอ้ยอร่อยมากจริงๆค่ะ
อา
เขาบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งได้อย่างลงตัวคุณผู้ชมดูภาพ
มันเป็นสไตล์แบบขลุกขลิกขลุกขลิกนะเออมีทั้งผักมีทั้งเนื้อ
ใช่นะคะมีแบบ มีขี้เหล็กนะ แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเนื้อวากิว
เออ อืม
มันน่าทานนะดิฉันอยากจะสิงร่างคุณอ้อมกันนะ
ค่ะ ว้าว
นอกจากนี้นะคะ พี่หนุ่มก็ยังเสิร์ฟเมนูให้เป็นทางไทยรัฐได้ชิมอีกเพียบเพียบเพียบค่ะนี่คุณผู้ชมนี้แบบสุดยอดตบมือให้เลย
ค่ะ อื ม
ซี่โครงหมูอบ
อืม
แล้วมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ต้มข่านี่แบบยอดเยี่ยมนี่อ่ะต้มข่าหัวปีใส่ปลาสลิดไหนอะปลาสลิด
อืม ฉันถามแล้วพี่อ้อมเอาจริงๆต้มข่าไก่อร่อยจริงหรือจ้อจี้พี่อ้อมบอกอร่อยจริง
อ๋อ นี่ จริงนะคะรวมไปถึง signature ของร้านนะคะ กับเมนูที่มีชื่อว่าวงศาคณาญาติ
ๆค่ะ
เพราะอะไรมาเป็นญาติปลาใช่ไหมคะ
คือ
ประกอบไปด้วยปลาเห็ดทอดมันปลากายและทอดมันกุ้ง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อคือปลาเห็ดนี่เป็นปลาแบบตัวเล็กแล้วเขามาซอยทำเป็นแบบทอดมันเงี้ยคือมันอร่อยมากนะคะ
คือสับทั้งกระดูกเลยอะนะปลาเห็ดอะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะอุ้ยน้ำลายไหลย้อยแล้วค่ะ
อืม
นะคะพี่หนุ่มบอกว่าเมนูของทางร้านส่วนใหญ่ตั้งชื่อมาจากภาพยนตร์ที่ตัวเองโด่งดังน่ะที่เคยเล่นนะคะโดยเฉพาะจากเรื่องบุญชูนั่นแหละฟังเสียงแกหน่อยอุ้ยคุยไปกินไปมันอร่อยจังเลย
ค่ะ เออ ค่ะ
ที่ไปที่มาเพราะอะไรคะถึงต้องแบบเป็นชื่อหนังที่เราเคยเป็นเพราะว่าอยากให้
คือมันมี story หน่อย
ค่ะ
คือทุกคนที่มาที่ร้านเนี่ย 90% เนี่ยจะเป็นแฟนคลับของพี่หนุ่ม
เรียกว่ามันเป็นความสุขของเราเลยไหมคะพี่หนุ่มกับแบบเวลามาที่ร้านอาหารได้เห็นคนแฟนเพลงมาแฟนคลับมาอย่างเงี้ย
คือมันเป็นการที่เรียกว่าเราได้รับพลังบวกงานหลักเลยเนี่ย ถ่ายรูป
ค่ะ
เกือบจะทุกโต๊ะขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
พอมาทำร้านอาหารแบบนี้บางคนบอกอ๋อพี่หนุ่มไม่รับแล้วหรองานแสดงเตรียมเฟดออกหรือเปล่า
รับครับรับ ยังรับเล่นอยู่ครับมันเป็นอะไรที่ชอบมันเป็นอะไรที่แบบสนุกยังสนุกกับมันอยู่ก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมนะครับยังรับอยู่เหมือนเดิม
ยังไม่ได้จะ
ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม <laughs> ก็เล่นไปจนกว่าจะไม่มีใครจ้างครับ
ประกาศชัดตรงนี้นะคะว่าจะรับแสดงจนกว่าไม่ไหวและไม่มีคนจ้างค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าการทุ่มเทเป็นอย่างดีกับธุรกิจตัวนี้ของพี่หนุ่มนะคะทำให้ก็มีคนเมาส์ค่ะ
อุ๊ยน่ากิน เออ ว้าวว่า
พี่หนุ่มไม่มีงานแล้วตกอับแล้วหรือเปล่าโอ้ยเขาทำธุรกิจเขาจะมาตกอับอะไรคุณผู้ชมพี่หนุ่มเคลียร์ชัดเลยบอกว่าร้านนี้พี่ทุ่มเป็นหลักล้านหนูเห็นไหมแพที่มันลอยอยู่นั้นน่ะ
เฮ้ย ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าแพเงินล้านเพราะว่าไม่ใช่เลยนะคะนี่เขาชี้ดูบรรยากาศดีเนาะมันริมแม่น้ำด้วยอ่ะอันนี้คือแพเงินล้านนะเพราะอะไรรู้ไหม
อืม อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไปไหว้ไหมไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึงเขาบอกว่าลงทุนทำเป็นล้านและที่ลอยอยู่เนี่ยก็คือว่ามันคือเงินของพี่ทั้งนั้นเป็นล้านเลยนะคะ
ไม่ใช่ อ๋อ อ้าว
แล้วพี่หนุ่มก็ย้ำค่ะว่ามันเป็นธุรกิจที่พี่ทำแล้วมีความสุขและตั้งใจให้เป็นช่องทางการสร้างรายได้ในบั้นปลายของชีวิต
ค่ะ อืม
ฟังเสียงอีกครั้งค่ะ
เขาอาจจะคิดว่าตั้งเป้าไว้ว่าอาชีพดาราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เป็นสตาร์ไงมันสูงส่งพอวันหนึ่งเนี่ยต้องมาขายอาหาร
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าโอ้โหคงจะแบบตกอับแล้วคนเราเนี่ยพอถึงอาชีพหนึ่งมันไม่ได้แล้วช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้เขาก็ ไปทำประกอบอาชีพทำอาชีพอื่นอย่าไปคิดอย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยเขาบอกแล้วอาชีพเดียวมันไม่พอหรอกดีกว่าเป็นอยู่เฉยๆแล้วรอคนเข้ามาช่วยอะไรอย่างนี้โกรธหรอกครับเพราะว่า
ค่ะ ไม่โกรธเนาะเวลาเขาเข้ามา
พี่อยู่ในวงการนี้มาตั้งเกือบ40 ปี
นะคะการันตี 40 ปีไม่มีหลอกใครและคุณผู้ชมค่ะนอกจากฝีมือของแม่ครัวที่แบบว่าทำให้คนมาโอ้ติดลงติดร้านมากันบ่อยค่ะ
เออ อืม
สิ่งหนึ่งค่ะเรียกว่าช่วยเรียกแขกเข้าร้านนี่คุณผู้ชมยกมือไหว้เลยค่ะ
สาธุค่ะ
พระพิฆเนศปางประธานพร
อืม
งวงท่านเนี่ยจะจุ่มไปตรงขนมคุณผู้ชม
อืม
มันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยแหละค่ะคือพี่หนุ่มก็เชื่อว่าเนี่ยองค์เนี้ยทำให้มีกินมีใช้จนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะและเมื่อพี่หนุ่มเป็นคนสายมูแบบนี้ค่ะพี่อ้อมของเรานะคะพกไปอยู่แล้วค่ะปึ้ง
ค่ะ <laughs>
ธูปเลขมงคลพี่หนุ่มขาจุดไหมคะเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มัน Amazing นะ
เขาประทับใจตั้งแต่ควักธูปขึ้นมาแล้วแหละเอาพี่จุดให้ก็ได้
โอ้ ใช่ พี่หนุ่มก็จุดให้ด้วยคุณผู้ชมความน่ารักของพี่หนุ่มค่ะเพราะว่าแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐเนี่ยโอ้มาเลย
โอ้โฮ
เลขชัดมาก 264 ค่ะเอาเป็นว่าอร่อยด้วยเฮงด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากไปทานอาหารรสชาติพรีเมียมแต่ราคาหลักร้อยก็ไปกันได้นะคะประชาสัมพันธ์ให้ค่ะร้านปลาเห็ดริเวอร์ฟรอนต์จังหวัดอ่างทองค่ะ
อา ค่ะ อืม อืม
ขับไปก็แค่ชั่วโมงกว่าๆเนาะคือคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะพี่หนุ่มก็จะขึ้นเวทีร้องเพลง
จ้ะ
Sing a Song นี่ให้ลูกค้าแบบว่ามีความเพลิดเพลินเรียกว่า
อื ม ค่ะ
enjoy เพราะว่าแกแบบว่าเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว
เออ
แล้วลูกชายของพี่หนุ่มแกก็ร้องเพลงได้ด้วยเนาะ
ใช่
เรียกว่าบรรยากาศดีโอกาสหน้านะคะพี่หนุ่มค่ะถ้าแจ๊กกะลีนไปขอส่วนลดบ้างนะคะเพราะว่าจะมีเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศ
ค่ะ เออโอ๊ย เออ
ริมแม่น้ำมันเหมาะมากเลยนะคะช่วงเย็นที่เราจะผ่อนคลายอารมณ์
อ่างทองเขาอาหารอร่อยนะคะถ้ายังไงก็ลองไปก็ได้ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมลองไปเที่ยวที่ได้นะคะที่อ่างทอง
ค่ะ โอ้ ค่ะ 264
เออขอบคุณค่ะของคุณเสร็จยังคะ
<chuckles> 7แล้วค่ะ
เพลินมากเลยค่ะดูสกู๊ปคุณน่ะค่ะอะ
เออ